จรวดอาวุธปล่อยของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่เข้ามาตกในฝั่งไทยเนี่ยไม่ใช่สเปะสปะนะครับ เป็นความตั้งใจ
อาวุธนี้เนี่ยเขามีมากมีน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นอันตรายต่อการรบหรือว่าประชาชนและทหารในบ้านเราเนี่ย มีเป้าหมายจะทำลายอาวุธเหล่านี้หรือเปล่า
ถ้าจะรบกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะอยู่ที่ไหนยังไงกำลังทำอะไร ที่คุณกีตาร์ถามมาโดยเฉพาะตัวไอ้จรวดไอ้ บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่เป็นอาวุธที่ใช้กันมาตลอดและเป็นอาวุธหลักของฝ่ายเขมรมาเนี่ย เราทราบ การป้องกันตนเอง การคุ้มครองประชาชนนะครับ การคุ้มครองอาณาจักร